ขยับมาดูเรื่องราวเตือนภัยค่ะโจรแสบยกเค้าบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของเขาไม่อยู่เขาไปทำบุญต่างจังหวัดพอกลับมาตกใจเลยค่ะรีบเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหยังกระย้ายบ้านเพราะโจรแสบนี่ขนรถกระบะเลยนะคะแล้วขนของออกไปจนเกลี้ยงเลยมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ กล้องวงจรปิดที่บ้านพักของนางสาวชลพรรณเมืองโคตรอายุ หกสิบสอง ปีเป็นตัวแทนขายประกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการจับภาพขณะที่คนร้ายประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะขับรถกระบะมาแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขับเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ภายในบ้านตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ เมษายนก่อนที่จะขนย้ายข้าวของของเธอออกไปอย่างใจเย็นย้ายเสมือนย้ายบ้านนะคะขนอย่างนั้นเลยค่ะใช้เวลาขนนานกว่า สอง ชั่วโมงเอาทรัพย์สินออกไปหลายรายการรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท ผู้เสียหายเล่าแบบนี้ค่ะบอกเธอและครอบครัวไม่อยู่ไม่อยู่ก็ปิดบ้านล็อกบ้านไว้ไปทำบุญที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนต่อมาช่วงบ่ายๆของวันที่ สามสิบ เมษายนเพื่อนบ้านเนี่ยโทรไปบอกบอกพี่ประตูด้านหลังบ้านเนี่ยเปิดอยู่เลยเหมือนกับมีคนงัด
อืม
เธอจึงรีบขับรถกลับมาบ้านจากกำแพงเพชรรีบบึงกลับมาเลยที่สมุทรปราการปรากฏกลับมาถึงแทบไม่เหลืออะไรแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทีวีพัดลมเตารีดหม้อหุงข้าวที่นอนเธอบอกแม้กระทั่งครีมทาผิวนะ
ฮะ
ครีมทาผิวครีมอาบน้ำมันยังเอาไปเลย
เอาไปด้วยเหรอ โอ้โห
สิ่งที่เหลือไว้เหลือเพียงหมอนไว้ให้ดูต่างหน้าแค่หนึ่งใบนอกนั้นขนไปจนเกลี้ยงค่ะ
โอ้โห เรียกว่าโกยเลยเนาะ
เออโกยไปเลยค่ะ
เอาไปหมดทุกอย่าง
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุนี้ผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจสภ.สาขลาแล้วนะคะเพื่อที่จะเร่งติดตามคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ